อ่าสวัสดีครับผมอยู่ผม Numusic นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าไมค์ Audio Technica ตัวนี้เลยนะครับเป็นของ Japan รุ่นแรกของแท้นะครับตัวนี้มี low cut ด้วยนะครับแล้วก็มีอ่า pad นะครับผมนะสามารถ pad ได้ สิบ ดี บี นะครับผมนะฮะอันนี้ก็เสียงก็จะประมาณนี้นะครับผมนะฮะไม่มีการปรับปรุงใดๆนะครับก็เพิ่มแค่ gain level แค่นั้นเองนะครับผมนะกับร้านNumusicนะครับ อ่าตัวนี้นะครับเหมาะสำหรับใครบ้างนะครับผมอยากจะบอกว่าเหมาะสำหรับสตูดิโองานห้องอัดนะครับผมนะหรือไม่ก็เป็น home studio นะครับตัวนี้ ถือว่าเสียงมาตรฐานนะครับผมนะไดอะแฟมค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับส่วนตัวนะครับ ก็ ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับผมนะพกพาสะดวกนะครับผมนะกระทัดรัดแล้วก็เสียงเนี่ยคุณภาพมากๆนะครับตัวนี้เปิดตัวอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับผมนะฮะกับร้านNumusicมือสองตัวนี้ขายอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะครับผมนะมีรับประกันให้ด้วยนะครับว่าของแท้แน่นอนนะครับ โอเคก็เสียงก็จะประมาณนี้นะครับผมนะฮะเป็นของ Audio Technica ของ Japan แท้นะครับเชื่อใจได้นะครับแบรนด์นี้รับรองว่าดีแน่นอนนะครับผมนะกับราคา สี่พันเก้าร้อย บาทคุ้มมากๆนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวผมปักตะกร้าไว้นะครับอยู่ด้านล่างคลิปนะครับผมนะก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ